อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลอง อ่า ลองการทำวิดีโอ จาก Windows สิบ กันนะครับ <laughs> ซึ่งถ้าลง Windows สิบ มันก็จะมีโปรแกรมนี้ให้ใช้อยู่แล้ว วิธีการเบื้องต้นเราต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะ สมมุติว่าเราเปิด PowerPoint ขึ้นมา สักหนึ่งไฟล์ เอาอะไรดี เอานะครับ <laughs> เอ๊ะ PowerPoint PowerPoint ทำไม เนี่ย PowerPoint ไปไหนหมด อ่าเราเปิดโปรแกรมก่อนแล้วกัน <laughs> นี่เลย อ่ะสมมติผมเปิดไฟล์มาแล้ว แล้วเวลา จะใช้งานไอ้โปรแกรมในการแคป หน้าจอ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับแคปหน้าจอเนาะ แล้วเราก็อาจารย์ก็สอนไปเลย เปิด PowerPoint มาแล้วก็สอนเราพูดไป แต่ก่อนที่จะสอนเราต้องกด ปุ่ม Windows ก่อนนะครับ Windows G ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาแล้วมันจะให้สังเกตดูข้างบนด้านซ้าย เนี่ย ปุ่มกลมๆเนี่ยมันจะ มันจะทำการ record ครับ เดี๋ยวคลิกที่ปุ่มนี้เลย หรือว่าจะกดปุ่มที่คีย์บอร์ดก็ได้ก็คือ Windows Alternate R พร้อมกันครับ มันก็จะบันทึกให้ อ่า เดี๋ยวเรา แต่เบื้องต้นต้องดูก่อนนะครับ บางทีไมค์ไม่ได้เปิด แต่ตอนนี้ผมเปิดไปแล้ว ถ้ายังไม่ได้เปิดให้กด Windows Alternate M ครับ เพื่อเป็นการ Turn on ให้ไมค์พร้อมใช้งาน ส่วนกล้องเราไม่ไม่ต้องใช้ก็ได้ เพราะเป็นมันเป็นการแคปหน้าจอในการสอน ซึ่งเหมือนกับอาจารย์จะต้องเหมือนกับอาจารย์ได้สอน ธรรมดาครับ ก็พูดไปเปิดไฟล์แล้วก็บรรยาย อ่าเราเริ่มเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว พอกดบันทึกไปเนี่ย มันจะมี ไอ้ตัวนี้ขึ้นมาครับ ในการบอกว่าเริ่มบันทึกแล้ว เวลาก็จะเดินไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นอาจารย์ก็มา สอน โดย อาจจะแนะนำบรรยายไปครับ แล้วก็สอนเปลี่ยนสไลด์ไปได้เรื่อยๆ ครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมยังไม่ได้ลองไอ้ตัว slide show นะครับลองดูครับ ถ้าเรามีการเปลี่ยนโปรแกรมอ่ะอย่างเราใช้ Word อยู่ดีใช่ไหมเราเปลี่ยนไปใช้โปรแกรมอื่นปุ๊บมันจะหยุดการบันทึกทันที แต่สำหรับการ slide show ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูนะครับ สมมุติอ่าผมมาที่หน้าแรก แล้วก็ slide show ปั๊บ อ่ายังบันทึกให้ เวลาไอ้บันทึกหรือเปล่าอ่ายังบันทึกให้อยู่นะเวลาก็ยังเดินต่อเนื่องไป อาจารย์ก็สอนไปเรื่อยๆครับ กด next ไป กด next ไปครับ มันก็จะไปต่อให้ได้เรื่อยๆครับ ก็สอนแล้วก็บรรยายไปเรื่อยๆจบสไลด์ก็ออกมาครับ แต่ ถ้ามีการเปลี่ยนโปรแกรมปุ๊บมันจะหยุดการบันทึกทันที แต่เราสามารถกดบันทึกต่อได้อีกครั้งครับโดยการกด Windows G ใหม่อีกครั้งแล้วก็ไปกดบันทึก ซึ่งไฟล์ที่ ที่มันบันทึกไว้เนี่ยมันจะไปเก็บไว้อยู่ในโฟลเดอร์ Capture ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูอีกที อ่ะสมมติตัวนี้บรรยายเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อาจารย์ก็กดปิดได้เลย ปิดการบันทึกเนี่ยกดปิดปั๊บ มันก็จะออกไปแล้วครับเสร็จแล้ว ไฟล์ที่จะไปเก็บบันทึกไว้จะอยู่ที่ ที่ Capture นี่ครับโฟลเดอร์ Capture จะอยู่ที่ Video Capture อ่าเมื่อกี้เราเปิด ไอ้ตัวนี้ขั้นตอน ไฟล์มันจะเซฟเป็นชื่อของไฟล์นั้นๆให้เลยครับ อ้าวจบไปแล้วจะพูดทำไมวะ <laughs> อ๋อ เออก็พูดได้เพราะว่าตัวนี้มันบันทึกบันทึกอยู่ เปิดขึ้นมาก็จะโชว์นี่นะครับ ลืมไปลืมไป อ่ะ ตัวนี้เมื่อกี้เราเปิดไฟล์ตัวนี้ไว้ การขั้นตอนการแก้ปัญหามันจะให้ มันจะ create ชื่อไฟล์เหมือนกับไฟล์ที่เราทำการสอนไว้เลยครับ แต่ไฟล์ตัวนี้ ที่บันทึกไว้จะเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ นะครับ สามารถเปิดดูได้เลย ก็จะมีเสียง
เรียบร้อยแล้วพอกดบันทึกไปเนี่ยมันก็จะ มา แต่ว่าเมื่อบันทึกแล้ว
อ๋อไม่โชว์
ก็จะมา
ลูกจะไม่โชว์นิดนึงครับ
สอน เลย บรรยายไปแล้วก็สอน อ่าเดี๋ยว ผมยังไม่ได้ลองไอ้ตัว สไลด์โชว์ ถ้าเรามีการเปลี่ยนโปรแกรมนะใช้ Word เปลี่ยนโปรแกรมปุ๊บ การ จากนั้นเราโชว์กดกลางมาหน้าแรก แล้วก็สไลด์โชว์ปั๊บ อ่า ไม่เป็นไร อ่ามันบันทึกให้
เฮ้ยสไลด์โชว์ไม่ไป
แล้วก็ลองแชร์
อ่ะพอกดสไลด์โชว์แล้วไม่ไปเลย
มันจะ
อ๋อมันมีข้อจำกัดบ้างครับ เป็นโปรแกรมเดียวก็จริงแต่พอสไลด์โชว์แล้วจะไม่โชว์
จากนั้นก็ออกมา แต่ ถ้ามีการเปลี่ยนโปรแกรมปุ๊บมันจะหยุดการบันทึก แต่เราสามารถกดบันทึกต่อได้อีกครั้งนะด้วยการกด Windows ไปอีกครั้งแล้วก็ไปกด ไฟล์ ที่บันทึกไว้เนี่ย
อ่ะโอเค
มันใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว
จบนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใหม่อีกทีนะครับเปิดโปรแกรมตัวนี้ค้างไว้ก็ได้ ตัว ตัวเบราว์เซอร์ตัวนี้ แล้วกด Windows G นะครับ Windows กับ G พร้อมกันครับ สังเกตตรงนี้ครับ Show all capture ไฟล์มันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ โฟลเดอร์นี้ครับ Open File มันจะวิ่งมาให้อยู่ที่นี่ที่เก็บ ก็คืออยู่ใน user นะครับ แล้วก็วิดีโอชื่อเรา แล้วก็วิดีโอ capture จะอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ย มันวิ่งไปไหมนี่ อ่าน่าจะไปอยู่นะครับ บันทึกอยู่ เสร็จถ้าเรากดเปลี่ยนปุ๊บมันจะออกไปทันทีครับ โปรแกรมจะไม่ เราต้องกดใหม่ครับ Windows G อาจจะเป็นข้อจำกัดเนาะ อาจจะต้องกดหลายครั้งหน่อยครับ <coughs> ตอนนี้เราก็ปิดไป ไม่ต้องโชว์ อ่า ก็ลองใช้งานกันดูครับ มัน ก็ไม่ได้ยาก แต่ว่าต้อง ถ้าคนใหม่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับ ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาไป อย่าลืมเปิดกล้องก่อนนะครับ กล้อง เปิดไมค์ครับ มันจะได้บันทึกเสียงบันทึกภาพไปพร้อมกัน โอ เค ครับ อ่ะ กดออกก็ออกเลย ร้อย